เมื่อกองปราบปรามสืบสวนเจาะลึกไปถึงเบื้องหลังการทำมาหากินในผ้าเหลืองของอดีตพระอลงกตก็พบว่าสมีจอร์จมีโมเดลธุรกิจเพิ่มความมั่งคั่งให้ตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อนั่นคือการส่งนายหน้าออกไปหาเงินบริจาคเข้าวัดพระบาทน้ำพุกระจายกันออกไปหลายสายโดยมีหมอบีทูตสื่อวิญญาณซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาด้วยกันไปแล้วก็ถือเป็นคนบาปที่ออกไปขายบุญให้สมีจอร์จเพื่อรับส่วนแบ่งกองปราบยังได้ชื่อนักร้องชายสองคนอักษรย่อบอใบไม้ทั้งคู่คนหนึ่งแนวลูกทุ่งคนหนึ่งแนวสตริงจะเดินสายไปจัดแสดงดนตรีพร้อมกับเรี่ยไรเงินให้วัดพระบาทน้ำพุทำกันเป็นอาชีพเลยส่วนแบ่งรายได้คือ เจ็ดสิบ สามสิบ ซึ่งไม่ใช่วัดได้ เจ็ดสิบ แต่เป็นนักร้องได้ เจ็ดสิบ ทางวัดขอแค่ สามสิบ พอเพราะสมีจอร์จถือว่าตัวเองไม่ได้ออกไปเสียเวลาทำอะไรเองแค่รอรับส่วนแบ่งจากเวทีการแสดงสบายๆดีกว่าอยู่เปล่าๆเหล่านายหน้าค้าบุญคนบาปปากคาบคัมภีร์พวกนี้ถือว่าเลวทรามไม่แพ้กับสมีจอร์จอีกพวกหนึ่งซึ่งถือว่าชั่วเช่นกันก็คือพวกที่รู้ว่าสมีจอร์จร่ำรวยระดับเจ้าสัวจากเงินบริจาคแล้วก็มาฉกเงินบริจาคจากสมีจอร์จอีกทีอย่างเช่นนักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งเอาเฮลิคอปเตอร์มาล่อหลอกบริการสมีจอร์จก่อนขอยืมเงินหนึ่งร้อยล้านบาทหอบหนีหายเข้ากีบเมฆไปเลยถือเป็น สิบแปด มงกุฎเหนือ สิบแปด มงกุฎสมีจอร์จขโมยเงินวัดมานักธุรกิจแสบรายนี้ก็มาขโมยเงินวัดต่อไปอีกชั้น ซึ่งกองปราบปรามได้บูรณาการทำคดีนี้ร่วมกับปปง ปปท สตง กำลังติดตามเส้นเงินเพื่อขยายวงจับกุมคนทุกรายที่เข้ามาเอี่ยวกับเงินวัดพระบาทน้ำพุซึ่งจะส่งผลให้คดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ของมหากาพย์การโกงเงินวัดชนิดที่คดีวัดไร่ขิงกลายเป็นคดีเด็กๆไปเลย อีกรายที่กำลังเป็นประเด็นร้อนก็คือทิดสมปองซึ่งก่อนหน้านี้ถูกปูดว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามาตอดเงินสมีจอร์จทิดสมปองรีบเปิดหน้ารับสมอ้างอย่างรวดเร็วว่าไม่ต้องใช้ชื่อย่อบอกใบ้กันหรอกเป็นเขานี่แหละเอาเงินจากสมีจอร์จมาจริงๆแต่เป็นการหยิบยืมมาแล้วก็ทยอยใช้หนี้มาตลอดแต่ที่ทำเอาสังคมตะลึงพรึงเพริดก็คือยอดยืมของทิดสมปองเป็นเงินก้อนโตถึง สิบสาม ล้านบาทซึ่งมันดูเกินตัวเกินฐานะของคนที่บวชพระมาทั้งชีวิตถึงวันนี้เจ้าตัวรับว่าเพิ่งผ่อนจ่ายคืนสมีจอร์จไปแค่ห้าล้านกว่าเท่านั้นยังเหลือภาระอีกแปดล้านกว่าก็พอดีสมีจอร์จมาถูกสอยซะก่อนจากการเปิดเผยของอดีตคู่ซี้อย่างแพรรี่ไพวันบอกว่าเคยให้เงินทิดสมปองไป หนึ่งแสน บาทฟรีๆจึงดูเหมือนว่าทิดสมปองมีปัญหาเงินช็อตตลอดแม้เจ้าตัวจะพ้นแนวตลกรับประทานให้ เอฟ ซี เห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วกรณีของทิดสมปองเป็นเรื่องใหญ่ของแท้และเขาจะต้องเหนื่อยกับคดีนี้อย่างแน่นอนทางรอดของทิดสมปองกรณียืมเงิน สิบสาม ล้านบาทมีทางเดียวคือเงินนั้นต้องเป็นเงินส่วนตัวของสมีจอร์จเท่านั้นหากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าเป็นเงินของวัดซึ่งสมีจอร์จฉกให้ใครหยิบยืมตามอำเภอใจ โดยไม่ต้องมีสัญญาเงินกู้ละก็ทิดสมปองจะโดนคดีทันทีข้อหาร่วมกันเบียดบังทรัพย์สินวัดต่อให้ทิดสมปองอ้างว่าไม่รู้เลยจริงๆว่าตัวเองยืมเอาเงินวัดมาใช้ก็ตามซึ่งสาธุชนหลับตาประเมินสถานการณ์ก็คงจะรู้ดีว่ายากที่เงินให้ยืมนั้นจะเป็นเงินส่วนตัวของสมีจอร์จเพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาสมีจอร์จบริหารเงินวัดแบบมั่วซั่วรั่วไหลเงินวัดก็คือเงินเขาไม่มีอะไรจะเละเทะเท่านี้อีกแล้ว